สำนักประชาสัมพันธ์เขตหกนะคะได้มีการจัดพิธีลงนามถวายถวายพระพรชัยมงคล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดินในในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ที่ห้องแสดงสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดสงขลานางกลมจิตขอดฉรัดผู้อำนวยการส่วนข่าวและรายการภูมิภาครักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขตหกเป็นประธานในพิธีนำเล่าข้าราชการพนักงานราชการบุคลากรและลูกจ้างสังกัดสำนักประชาสัมพันธ์เขตหกลงนามถวายพระพรชัยมงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดินในในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยในพิธีค่ะนางกลมจิตขอชรัตน์ผู้อำนวยการส่วนข่าวและรายการภูมิภาครักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขตหกประธานในพิธีเปิดกรวยกระทงดอกไม้เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกราบบังคมทูลถวายพระพรชัยมงคลในนามผู้เข้าร่วมพิธีและกล่าวนำถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดินโดยในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ความว่าข้าพระพุทธเจ้าขอถวายสัตย์ปฏิญาณว่าจะประพฤติปฏิบัติตนเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดินมีความซื่อสัตย์สุจริตเจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาทมุ่งมั่นแน่วแน่ในการแก้ไขปัญหาของประเทศชาติและประชาชนสร้างสรรค์คุณประโยชน์แก่แผ่นดินและดำเนินชีวิตโดยยึดมั่นในหลักธรรมคำสอนแห่งศาสนาตามแนวทางพระบรมราโชวาทตลอดไปค่ะ
จากนั้นนะคะประธานในพิธีก็ได้นำผู้เข้าร่วมพิธีพร้อมใจกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีและเพลงสดุดีมหาราชาเปล่งเสียงทรงพระเจริญค่ะโดยพร้อมเพรียงกันนะคะแล้วก็จะมีการถวายความเคารพเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการนี้ค่ะประธานในพิธีได้นำเล่าข้าราชการพนักงานราชการบุคลากรและลูกจ้างสังกัดสำนักประชาสัมพันธ์เขตหกลงนามถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงทุ่มเทพระวรกายบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการด้วยพระราชวิริยะอุตสาหะเพื่อประโยชน์สุขแห่งปวงประชาราษฎรให้พาสุขร่มเย็นโดยทั่วกันค่ะ